ไปคุยกับอาจารย์นรีเวชท่านหนึ่ง คือคุณหมอแต่ละท่านก็จะมี opinion ต่างกันนะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อน ท่านที่พี่คุยเนี่ยก็จะถามว่าคุณเป็นเนื้องอกที่มดลูก อาการ 1 ปวดท้อง ปวดทรมาน ปวดแบบนอนซมหรือเปล่า 2 ออกเยอะผิดปกติหรือไม่ เพราะ 2 ประเด็นนี้มันจะทำให้ชีวิตและการดำเนินชีวิตของเราอะลุงลัง คือมันจะแบบป่วยนี่เจ็บนั่นตลอดเวลา เขาก็จะแนะนำ remove คือปวดจนแบบปวดกินยาแก้ปวดแล้วก็รักษาไม่ได้ อันนี้ต้อง remove แต่ถ้าเกิดอย่างพี่คือไม่ได้ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรเลย ยังแตนแลยังแบบได้ปกติ ยังกินข้าวนอนออกกำลังกาย ยกของหนักอะไรก็ไม่มีเจ็บไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย แกก็บอกว่าไม่ต้องตัด ซึ่งพี่ก็ทำแบบนั้นก็คือไม่ตัด มีก็มีไปอยู่กันไปอย่างเงี้ยแหละ แกก็บอกว่าถ้ามันไม่ได้มีส่งผลกระทบกับชีวิตคุณ แกก็บอกคุณก็อยู่มันไปเงี้ย คุณก็ maintain ให้ทำไงอ่ะ คุณรู้ว่ามันทำยังไงได้คุณก็จัดการกับมัน แล้วก็ follow ไป โตขึ้นไหม โตขึ้น แปลว่ากินอาหารผิด กินอาหารผิด เปลี่ยน ทำให้มันยุบลง พี่ก็ใช้วิธีของพี่ก็คือการทำ water fasting มันก็ยุบ พอยุบเสร็จ อ่ะ รู้แล้วนี่ กินน้ำตาลเยอะ มันก็โตขึ้น กินอาหารนอกบ้านมั่วมั่วซัวซัวทุกวันไม่ได้ กินเบเกอรี่ทุกวันไม่ได้ ชอบกินเค้ก แปลว่าเธอกินไม่ได้ ถามว่าพี่ชอบกินทุกอย่าง ใครเห็นดิฉันนะคะ จะไปเกาะอยู่ตามตู้เบเกอรี่ต่างๆ แล้วฉันก็ยืนแบบตาหวานอยู่อ่ะ อันนั้นก็คือแบบกำลังกินอยู่ กินทิป มีบางทีแบบอยากมากๆ ก็กิน1ชิ้น สะใจ แล้วก็ไม่กินอีกแล้ว จะบอกเลยว่าเนี่ยเป็นวิธีของพี่ในการเยียวยาจิตใจตัวเอง เสียตังค่าซื้อเค้ก แล้วทำให้เนื้องอกมันโต แล้วค่าผ่าตัดอะมันเท่าไหร่ คือไม่คุ้มอะ